นะเปิดคลิปเลย <coughs>
เออ
เออ ไม่เอาเขินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมอะไรครับ ทุกคน
เดลต้าฟอร์ส
กรีนเฮล <laughs>
เอาไม่ตรงกันสักเกมเลยโอเค The Forest The Four Forest นะฮะ วันนี้เราจะไปหาอะไรกันครับพี่ปอน
นี่ไปหาขวานอะ
ขวานเหล็กนะฮะ
ใช่ไว้สับหัว
Stormbreaker
ใช่ขวานเหล็กหรือจะซื้อขวานวูดูในมือกูวะดูดิ
<laughs> ขวานอะไรวะ
ขวานวูดู
ไอ้เหี้ยถ้าคาตานะแม่งแต่งงี้ได้นะกูแม่งแบบโคตรโคตรเก่งอ่ะบอกเลย
โคตรเท่อะบอกเลยเหี้ย
พลิกด้วยสายลงอ่ะ
เออโบราณเขาว่าถ้าเอานิ้วชี้ใส่ลูกนิ้วจะขาด
พี่อย่าเอานิ้ว อย่าเอานิ้วอ่ะ
กัดนิ้วเลยนะ
เอานิ้ว อย่าเอานิ้วชี้สายลุงนะเรานิ้วขาดนะ
เออกัดนิ้วเลยกัดนิ้ว
ไอ้คิวมึงลองเอานิ้วชี้สายลุงดิ
ทุกนิ้วเลยเนี่ย
นิ้วขาดละ <laughs> นิ้วขาดละ
โอ้โหเจอไอ้เหี้ย
เอาอยู่ดียาก็หายหมดเลย
ยาเมาหรือเปล่า
เมื่อกี้อยู่เต็มเยดอ
ไอ้ศพนี้มันก็ไม่เปื่อยสักทีแล้วพี่เราตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเนี่ยศพผู้หญิงคนเนี้ย
เดี๋ยวซื้อให้เลย
โอเคถ้ำที่เราจะไปหาขวานนะครับผมจะอยู่ตรงหมู่บ้านคนป่าไอ้ถ้ำเดียวกับที่เราไปเอาเข็มทิศเลย
เฮ้ยคนป่าคนป่า จะวิ่งไปไหนอ่ะน้อง
อะไร คนยังไง เอา
กรีดอะไรอุ้ยพี่มีหัวนมด้วย
หัวนมใหญ่ไป
<laughs> หัวนมดำ
ไม่น่ารอด
เรียบร้อยตายละ
เก็บขาเก็บขาก่อน
เฮ้ยมีอีก
เออเราได้พิมพ์เขียวมาแล้วใช่ไหมพิมพ์เขียวเราสามารถเอาขามันไปทำอันนี้ได้นะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรวะ แทนไอ้
ไอ้โคมไฟที่ไม่ดับ
เฮ้ยโคตรถึก โคตรถึก
ใช่
เออ
เฮ้ยอึดแต่ว่า
ไอ้เหี้ยถึกถึกจัดโอ้โห
จริง
เก็บหัวคิวเก็บหัวมันเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
อ่าได้
เก็บแขนเดี๋ยวกูเก็บหัว ตอนนี้เดินไม่ไกล เท่าไหร่
ไม่ไกลจริงเหรอ
จริงพี่หลับตาปุ๊บเดียวพี่ถึงเลย
<laughs> ชิโบไอ้
วูบเหรอเดินวูบ
เดินค่อย
เหี้ย
ในถ้ำอ๋อนี่ไงถ้ำอยู่นี่ถ้ำอยู่นี่ โอ้ย เริ่มมืดแล้วอ่ะเรารีบลงไปกันเถอะ ไปเลยครับ รูดลงไป อุ้ย ตกใจศพ โอเคเราเดินมาทางนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะผมไม่กล้าลงไปคนเดียว
อุ้ยแหลก
อุ้ย แลก เข็มทิศอยู่นี่แต่เรามีเข็มทิศแล้ว
แต่เราก็จะเก็บ
เก็บไม่ได้พี่เก็บแล้วมันเด้งอ่ะ
มันเด้งเลยเหรอ
มันเด้งเลย
ช็อกโกแลต
โอเคเราไปทางนี้นี่ลงมา ฟืบโอ้ เอ้ยมีนี่นี่หว่า
เออมีแฟนแล้วมันใช้ไว้เหี้ย
เอ้ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วเรามาถูกหรือเปล่า
เอาจบแล้ว
ทีนี้ มั่วอีกแล้วไอ้เหี้ย
พี่ผมว่าเรามาผิดว่ะ เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะ
นี่ไปด้านขวา
ด้านซ้าย
เออนี่แล้วเราก็เดินตรงไป
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเศษเนื้อเหี้ย
โอเค เราก็มาทางนี้
ได้ยินเสียงปะ
เอ้ พี่ผมว่าไม่ใช่ละ <laughs>
อืม
ซอยแล้ว
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอกลับไปทางเก่าก่อน ใช่ อืมไม่น่าใช่อะพี่เป็นหนึ่งนะ <laughs>
เอา
<laughs>
<laughs> มั่วอีกแล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ทางมันดูยากมากเลยมันมืดอ่ะ เอาลูกกูปา flare เอา อ๋อลงไปข้างล่างนี่ลงไปข้างล่างนี่นี่นี่ตามมาตามมาตรงนี้ตรงนี้ ฟึบ
เอาแฟร์หาย <laughs> ปลาผิด
เอา
ยังไม่ได้จุด
ข้างล่าง ตรงนี้นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาพี่ปอนอยู่ไหนอ่ะ
เอา
เอาคนละทางเหรอเนี่ย
<laughs> คนละทางพี่เดี๋ยวรอพี่ปอนก่อนนะครับ ไม่ใช่พี่เออเออนี่แหละปะ นี่ไง รูปภาพสีขวานตรงไหน
หวาน
ขวานขวาน ขวานอยู่ไหน
ทาน
อุ้ยพี่มี flare ให้เก็บเต็มเลยอ่ะ อุ้ยของ
ระเบิดเพียบเลยขอระเบิดเล่นเลย
ขวานอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอละ ชี้อ่ะ ขวานแบบอือหือ
เชื่อกล่องมันเกะกะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหพี่กบผมหาย
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวเด้งเลยอ่ะคิวอ่ะ
ตัวแดง
นี่ไง เฮ้ยมีรูปภาพด้วยอะ อะไรอะร่างกายมนุษย์ อ่า หูยระเบิดโคตรเยอะ พี่เราสามารถมาฟาร์มระเบิดตรงนี้ได้เนี่ย
จริง
ใช่ปาระเบิดเล่นเลย
ใช่
ผมดูก่อนมาคราฟได้บ้างไอ้ตัวไอ้อันเนี้ย อุ้ยครับได้ว่ะ ใช้ผ้า โอเค อ๋อเหมือนกันพี่ ใช้ยางใช้ฟันอะไรเหมือนกันหมดเลย
เชี่ย เออขวานวูดูกูแน่ไอ้สัส
อืม มี speed ไหมอ่ะ
ดีดิครับคนลุกได้
เอ้า เดี๋ยวนะกด G remove เอ้า อ๋อขนนกโอ้ยผมหิวมากพี่เราไปสร้างแคมป์ข้างบนก่อนไหม
อะไรวะ
ได้
มันจะหมดหลอดแล้วของผมอ่ะ
ตายไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องกินอ่ะ
พี่ก็โหดร้ายกับผมมากเลยอ่ะ พี่ผมตายกันเหรอ
โหดแล้วโหดมาก ใช่
โอ้โหกว่าจะถึง
ใช่
สร้างกองไฟเลยเดี๋ยวผมมาสร้างตรงนี้ดีกว่า อ้าวสร้างแล้วเหรอ
เนื้อมีสามชิ้น
อ๋อนู่นนู่นนู่น มันจบเร็วงี้เราไปต่อเติมบ้านไหมพี่ผมว่า
จำ เออ อื้อ
<laughs>
<laughs>
เย้ย
เห็นพี่ปอนไม่งลอยตกมาข้างล่างไอ้เหี้ย
เออ
แม่งเอ้ย
แซ่บเลย
อร่อยเลยอ่ะ
มีตกมาในน้ำด้วย
ว้าว้าแถวเนี้ย เหลือเนื้อให้พี่ปอนพี่ปอนลองเนื้อไหมนะพี่
ให้พี่น็อก
เหลือ อ้าวเหรอเอาชิบหายละ
อ้าว
เชี่ย
ยังไม่ถึงครึ่ง
เดี๋ยวผม <chuckles> เดี๋ยวผมรีบลงไปอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ถ้าไม่บอกนี่เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยคือพี่ก็
ใช่พี่ผมนึกว่า
ตาย
ตายเลยอ่ะ
พี่กำลังขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยว save ไว้ดีกว่าวะอันตรายวะ
คือถ้ำโคตรลึกพี่ <chuckles>
มาครึ่งทางแล้ว
เอา <chuckles> ฟื้นขึ้นมาพี่
สงสัยเมื่อกี้พื้นมันลื่นอ่ะ
อืม
อืมหล่อลื่นเลยพี่
ใช่หล่อเท่เลยอะ
อืม <chuckles> เอาเฮียนี่หนีเรียนเลย
อื้อ
<chuckles> เอาตกอีกแล้วเหรอพี่ พี่น็อกไหม
<laughs> น็อก
<chuckles> มือพื้นลื่นไม่พอมือลื่นด้วยนะ นี่ผมจะถึงอยู่แล้วพี่อีกนิดเดียวผมจะถึงแล้วอ่ะ
ฮึบฮึบ
เชือกไกล ขึ้นมาแล้ว ขุดมันขึ้นมา เคยดูไหมหนังเรื่องเนี้ย
เลยเลย
มาฟิกช็อกโกแลตอ่ะ
ผมมาพี่
อันสุดท้าย
หนมน้าหรือเปล่าให้หนมน้าผมปะเนี่ย
<laughs> ดูดีอะ
<laughs> ให้หนมน้าให้หนมน้าเฉย <laughs> เอาพี่ผิดทาง
อ่ะไอ้ชินี่มั่วอีกละ
เมาช็อกโกแลตเนี่ย
เออช็อกโกแลตใช่
หนมนะหนมนะ
หนมน้า
เฮ้ยค้างคาวฟิกฟันได้ด้วย
ดี
นี่
เนี่ยกระโดดฟันดูดิ
อุ้ย แบทแมน
ฟันหัวกันเฉยอะ
โอ้ชื่อ กาง
เอ้ยอ๋อมันไม่ดรอปอ่ะ
กางกาว New Animal แต่ตอนนี้คือเรากลับทางไหนเนี่ยพี่
เนี่ยไหม
น่ากลับทางนี้นะผมว่า
ข่าวบอกกูก็อยู่ของกูดีๆไอ้พวกเหี้ย
อืม จริง
<laughs> กางกาว มนุษย์กางกาว
อุ้ย ตกใจหมด
มะนาวข้างนูดมนุษย์ข้างทาง เฮ้ย เหี้ยมันค้างคาวเป็นไงล่ะมึง
อืม เฮ้ย
อะไร
ผิดทาง
พี่เราวนกลับมาที่เดิม
ใช่ที่เดิม
<laughs>
อือฮึ
เฮ้ยไม่ใช่ที่เดิมเออที่เดิม <laughs>
ใช่ที่เดิม
กลับกลับกลับไอ้เหี้ยเฮ้ยมันออกทางไหนอ่ะ
ไม่เจอคนป่าแต่ว่าในถ้ำเนี่ย
เดี๋ยวเราขวา
เฮ้ยมีทางเข้าใหม่ว่ะฟิก
ไหน
ไหนพี่
อ้าวชื่อว่าพี่หายหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวรู้
อ๋อนี่เหรอ
อืม
ไม่รู้อ่ะทุบไม้ทุบไม้มาอีกทีอะ
ไปไหนนี่
อ๋อตัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ปักได้เห็นข้างบนหมดเลยอะ บักเหมือนพีวีอะเมื่อก่อนอะ
เห็นอะไรเลย
ฟิกทำอะไรอะ
เอออะไร
อย่าบอกว่าหลุด
ใช่
สวยแล้วไง <laughs> สวยแล้ว <laughs> ไปเกิดไหนอะบ้านนู่นดิ
ใช่พี่เราทำอะไร save กันไหมพี่
อันตราย
save กันเถอะหาอะไร save เถอะ
ผมเห็นพวกพี่ยืนนิ่งอ่ะ
ไม่ฟิกกับยืนนิ่งตอนเนี้ย
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่มึง moonwalk ค้างอะกู save ก่อนเลย
<laughs> ไปละไอ้เหี้ยแล้วกูจะ
<laughs>
save ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย
สวยแล้วเฮ้ยฟิกอยู่นิ่งแล้วว่ะ
โอเคผมมาแล้วพี่
ยังไม่รุดไม่รุด
โอเค
สวย
save
สวย
ก่อนไม่รู้ save ก่อนเลย
แต่ตอนนี้เราหาทางออกแล้วพี่ผมหาทางออกไม่เจอว่ะ
เนี่ยค้างคาวเนี่ย
ใช่
ขอธนูยิงพวกมึงดิ
นอนไหมหรือว่าเราไม่นอน ทางออกไปทางไหน ช่วยบอกผมที
ฟันใครเอาหัวแบะเชียว
เฮ้ยผมมาทางไหนไม่รู้อ่ะ
คือ
เชนในมั่ว
มีอีกทางอีกทางไอคิวอีกทางไหนวะ
นั่นแหละ
เฮ้ยเนี่ยมันมีทางที่พี่ปอเข้ามาตอนแรกอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าเราใกล้ทางออกแล้วดิเดี๋ยวเดินเดินย้อนขึ้นไปก่อน เฮ้ยมากี่ทีกี่ทีก็หลงว่ะ
ใช่
นี่ใช่ไหมเราต้องเดินเราต้องเดินไปทางนู้น โอเค ตรงนี้ที่เดิมใช่ไหม
นี่เนี่ยอีกทางนึงพี่เจอแล้ว
ใช่
โอเคโอเคพี่
ใช่ป่าวะเออใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่เหรอพี่
โอเคโอเค เออใช่แล้ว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 
โอ้นี่เลย
เฮ้ย
ได้กลับบ้านแล้ว
เนี่ย เนี่ย โอเคหลังจากที่พวกผมหลงในถ้ำนะ เราเจอทางออกแล้ว
แล้วมากับพานนำทาง
MVP คือพี่ปอน
พี่ปอนคือพานนำทางได้แท้จริงไงสมมือเป็นพานสมัครเล่นนี้
ไม่มั่วได้
ไอ้เหี้ยกูจะพาเจอขวานปะวะ ไป ทางขึ้นอยู่ทาง
นี่
เออใช่ ไปเลย
เฮ้ยเช้าแล้ว
เช้าเหรอสวย
คนป่าเพียบเลย
ไม่กลัวพี่แค่คนป่าพี่เรามี Stormbreaker แล้วพี่
อุ้ยลองอาวุธใหม่ ลองอาวุธใหม่เอาเข้าป่าเอามึงอ่ะ
มาให้กูลองดูดิ
เออ
โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง
พี่สายแครี่วะ
โอ้ยมันหนีมันหนี เป็นแล้ววะ
โคตรแรงเลยแต่ตีช้าไปหน่อยเฮ้ยตัวนี้ตรงกูทางบ้านทางบ้านทางบ้าน
เออใช่ โอเค ลงไป โอ้ยชี้มากันเยอะสัตว์
จริง
วัวตัวไกล
เฮ้ยเยอะมากพี่เยอะมาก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 ไอ้เหี้ยนี่
โอเคโอเค โอ้ยโอ้ย
เยอะจริง
เยอะอย่างนี้ไม่ไหวว่ะเยอะอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ
เอาแล้วก่อนเอาแล้วก่อน ชี้โคตรเยอะ ชี้หมู่มันเป็นหมู่บ้านใหญ่มันนี่หว่า
ใช่ใช่
อุ้ย
โอ้โอ้
หลัง
อืม อืม
แหหัวเลยกูอะ
อืม
โอ้ยเหี้ย เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินนั่นแหละ
โอ้ยเชี่ย
กระดูกเพียบเลยบอกเลย
กูขอใช้ปืนแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยก่อแตกหมดตัวแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ย อือ ตาย
โอ้ยก่อแตกหมดตัว
อือตาย เฮ้ย reload ช้าจัดเลยว่ะ
จริง
ไอ้เชี่ย
เอาเมาส์สั่น หยุดนะ
โอ้ยมันไวเกินไปไม่โดนเลยเหี้ย
โอ้ย กูว่าเปลี่ยนไปใช้ลูกธนูก่อน
เกาะกูแตกหมดตัวเพื่อน
โอเคคิวยิงอยู่คิว เออตาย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 
อ๋อ หมอแบะไปเลยดิมึง
ไหนอีก ไอ้เชี่ยตะกี้เน็ตกูกากอ่ะ
ทำเร็วเลยเพื่อน
อือ
เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะ
อุ้ย อุ้ยทำอะไรอ่ะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
อุ้ยยิงไม่โดน
ไม่กูอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรอ่ะ
กูไม่เคยไว้ชีวิตใครอยู่ละไอ้เหี้ย
ที่ตั้งกองไฟไปเลยอะ
ไม่ไอ้เหี้ยแต่กูอยากรู้ไงว่ามันจะทำอะไรตะเกียที่มันนั่งสวดอ่ะ
ขอพรให้ตัวเองมีพลัง
ไม่อยากรู้อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูอยากรู้ว่ามันทำอะไรอ่ะ เออ
อุ้ยหลุด
เหลือกู
ไม่ตะกี้กูอยากรู้จริงๆมันจะทำอะไรอ่ะมันอาจจะเรียกแบบเรียกบอสไม่ก็เรียกอะไรสักอย่างอ่ะ
คนเดียวเลย แต่ถ้าคือมึงจะให้มันเรียกบอสมาลุมยำเราเนี่ยนะ
ไม่อยากรู้ไงเพื่อน
มาอื่นมาอื่น
โอ้โหไม่รู้ว่าโอกาสนี้มันจะมีเปล่าไง พี่ปอนอยู่ไหนอะพี่ปอน
ตั้ง
โอเคผมวิ่งตามพี่
จำทางกลับได้อยู่
โอเค อยากรู้เฉยๆมันจะทำอะไรอ่ะมัน อย่างเงี้ย
อ่า เราจะเกาะแตกหมดตัวแล้วตอนนี้คือกูโดนที่ไรตีกูก็ตายอะ
เผามาเลย
เผาเลยคิวเผาเลย
แต่รอบนี้มันเยอะจริงแล้วเนี่ยคนมาเยอะจังวะ
ฟิกมานี่ได้ไงวะ
ผมก็หลุดพี่
ตูดแน่นๆ เผาทิ้งเลย
โอเคครับตอนนี้เรากลับมาสู่เหตุการณ์ปกติแล้ว คนปากเพื่อนเลย
จริง
เผาเผาเผา
เกาะแตกหมดตัวแล้วตอนนี้
คอยเติมไฟด้วยนะเดี๋ยวไฟหมด
ใช่ใช่
โอ้โอ้ โอ้ย อะไรอ่ะ
ตัวเองติดไฟเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไฟเอา
<laughs>
เดี๋ยวไฟมอดไง บูลลี่อ่ะพวกพี่บูลลี่ผมอ่ะ
โบทหลุดอ่ะ
เอา ทำไมอะไฟมอดอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักไฟมอดเหรอ
เออไอ้เหี้ย
โอ้โห จะจุยเลย
อุ๊ยไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์
กูเห็นพี่ปอนโยนระเบิดมาตรงนี้แล้วกูวิ่งหาพี่ปอนเลยไอ้เหี้ยกูรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วกูไม่มียาที่อะไรด้วยสักอย่างตอนนี้
เอายามาเอายามาเอายามา ดูยาให้
คิวหลุดด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เออผมเห็นนะพี่หลุดตอนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่ไปเอาลูกธนูดีกว่า
เฮ้ยตัวใหญ่ด้านหน้าสิ
ไหน
หลังหิน
ไหนวะ
เอาหัวหาย
โอ้ยตัวใหญ่
ใช่
ลุมยิงมัน
เน็ตไม่สมประกอบ คิวระเบิดลุมแม่งเลย
โอเคพี่เราปาระเบิดเอ้ย
นี่ไงพี่ระเบิดไม่ได้หรอกพี่มันระเบิดยังไง
เอาตาย
เอาตาย
เรียบร้อย
เลย
เรียบร้อยเจอธนู
<laughs>
ปักหัวไปสองดอกตายเลย
เอาเลย
รู้สึกแถวบ้านเราเริ่มเถื่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบอะแบบเนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยยิงตัวเหี้ย
โอ้ยยิงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรยาก
อืม พี่ผมว่าตอนนี้ผมเรารีบกลับไป save ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะหลุดกัน
ใช่ save ก่อนเลย
เดี๋ยวเราไปนั่นไหมเอาลูกธนูไหม
ใช่พี่
เดี๋ยวนะบ้านเราไปทางไหนวะน่ะ
พี่ อ่า
ไอคิวหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดกูอยู่บ้านอยู่พี่ปอน
เอาบ้านอยู่ทางนั้นเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูวิ่งมาทางไหนเนี่ย
<laughs> หลงบ้านเนาะ
ทำไมกูไม่เห็นชื่อเอ้าชิมอีเฮเว่นไอสัตว์
เจอเบอินเทวินเจอเร่งเวลา
ฟิกเดี๋ยวเอาลูกธนูเนาะ
ได้พี่อ้าวอ้าวโอ้
ใช่เดี๋ยวรู้หนูด้วย
เฮ้ยพี่ตะกี้ผมเดินมาแล้วผมบ้านเราหายอ่ะ
สวยๆเลยเนาะ
พี่งงไหมแบบคือตรงเนี้ยมันเป็นแบบมันเป็นเหมือนเราเริ่มเล่นแรกแรกๆเลยอ่ะพี่ แบบมีแต่ป่ามีแต่อะไรไม่รู้อะตะเกีย
พีควิ่งไปไหนอะ
เออไม่มีอันนั้นอะไปนะเออฟิกนี่
ทางนู้นเหรอ อ๋อลูกธนูอีกอ๋ออีกที่หนึ่งนี่หว่าโทษ
โว้วถึงพื้นอย่างไวมาก
ต้องกระดองเตา
ใช่ ลอง
อุ้ยเด้งเด้งเด้ง
เต่า
อือหือ อืม อื้อหือดิฟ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 อ้าวชน ไอ้เหี้ยชนหมดเลย โอเคครับตอนนี้พวกผมก็รอลูกธนู
แต่ขวานเหล็ก นะแต่ขวานเหล็กมันมีปัญหานะมันตีช้าแต่ตี
ใช่
ใช่ตีช้าตีช้าจริง
แรงมากกูทุบไป
แต่ดูเหมือนจะเร็วนะแต่ก็ช้า
ทุบสองทีที่จะตายอ่ะ ใช่ใช่เลยอัพ stat speed ด้วย
กูอัพไม่ได้แล้วกูไปเพิ่ม damage เยอะเกินไอ้เหี้ย
ไม่มีอาวุธตีว่ะไอ้กวางพวกเนี้ยเคยวิ่งลงน้ำว่ะ
โอเคลูกธนู ผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหตีไม่โดนเนี่ยไม่มีไฟเกินกูเก็บไม่ได้ละ
เอาไม่ได้เอาไว้เอาไว้บ้านอะ
เอาไว้อยู่พี่แต่ว่าผมยิงไปสองสามดอกไงแต่ตอนแรกผมมีเจ็ดตัวแค่10 ดอกไง
เอ้ยเดี๋ยว อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น
เออจริงว่ะมันมีไม่กี่อันเนี่ยอันที่เราไม่ได้เก็บ
ใช่
ใช่ใช่
แสดงเก็บแล้วเก็บ่เลย
นี โอ้เอา ได้แค่นี้เองอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สนุกไอ้เหี้ยสนุกไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ บังคับยากอยู่
ทำอะไรกันนะ
ไม่มีระเบิดด้วยนะพี่มันมีระเบิดด้วยนะ
เก็บไม่ได้เราเก็บมาหมดแล้ว
นี่ไง
เออ
เอาผมไม่เล่นแล้วไม่งเหี้ยเอ้ย เล่นแถวบ้านดีกว่า อื้อหือ ฟ้าบ ไปแล้วกลับบ้านเราเถอะ
5 ทีแตกแล้ว
<laughs>
หรือเปล่าวะลืมนับ
อุ้ย 5 ทีแตกแล้วเหรอพี่ทำไมแตกไวจังอ่ะ
มันเล็ก
อ๋อ5 ทีแตก
มาเขาอยู่สองคนคู่กัน
นะครับวันนี้ภารกิจสำเร็จแบบชิวๆง่ายๆชิวหรือเปล่าพี่ว่าชิวไหมวันเนี้ย
ไม่ชิว
<laughs>
ผ่านไฟ
เฮ้ยเออขวานไฟกูก็จุดได้เหมือนกันว่ะโอเคคิวพูดปิดคลิปดีวันเนี้ย
เออคิว
อ่ะ อ่ะก็จบกับเกมแล้วครับกับเกมไอ้เหี้ยเอ้ย
พูดปิดคลิปหน่อย
<laughs> พูดชื่อ
<laughs>
เอาไว้เอาไว้
ก็เอาละครับก็จบไปแล้วครับกับเกม The Forest นะครับอ่าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็เรื่องของพวกมึงนะครับผมครับ
อุ้ย
<laughs> โคตรปั่น